กลับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Timeline Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นั่นเพื่อนผมก็จะมาบอกวิธี ปริ้น ปริ้นแบบนะครับ มีน้องๆหลายคนนะครับ ถามมาว่า บางทีได้ได้ไฟล์ CAD มานะครับ เปิด AutoCAD ดูได้แต่เขาปริ้นยังไงอะครับเขาปริ้นยังไงล่ะพี่ จะปริ้นออกมาดูปริ้นออกมาเพื่อเขียนรายละเอียด หรือปริ้นให้หน้างานอะไรประมาณนี้เพื่อน ก็ปริ้นขั้นเอาเป็นว่าปริ้นขั้นพื้นฐานแล้วกันปริ้นในโมเดลนะครับ ในหน้ากระดานดำๆเนี่ย นั่นเพื่อน การปริ้นแล้วก็การเซฟเป็น พี ดี เอฟ เนาะเผื่ออยากจะส่งต่อไปนู่นไปนี่ นะ หรือว่าบางทีเขาส่งแบบมาให้ถอดแบบประเมินราคาเราก็ต้องปริ้นออกมา โอเคไม่ยากนั่นเพื่อนเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเราไปที่นี่นั่นเพื่อนไฟล์ แล้วก็ไปที่ plot นะหรือว่าใครถนัดก็ Ctrl P ก็ได้นะ Ctrl P ก็ขึ้นมาหน้านี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจะปริ้นสีก็ให้เลือก ArcCAD หรือว่าเลือก Grayscale นะตอนนี้ผมเลือก monochrome ไว้นี่ monochrome มันเป็นขาวดำนั่นเพื่อน แล้วก็ ตารางนี้ปล่อยนะครับ เลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้เป็นเครื่องปริ้นของเรา นะครับ เบื้องต้นผมเลือกตัวนี้นะเพราะตัวนี้ ตัวนี้ปริ้นได้ เอ สาม ก็เลือกกระดาษ เอ สาม ได้ อันนี้คือเลือกกระดาษ เอ สาม ปุ๊บนะเพื่อนสำหรับตรงนี้นี่เลือก Windows นั่นเพื่อน เพราะเราต้องเขาเรียกว่าปริ้นครอบ Windows เขาเลือก Windows ปุ๊บพอเราเลือกปุ๊บมันก็จะให้ให้เราเลือกครอบ Windows เราจะปริ้นตรงไหนเราจะปริ้นแค่ไหนเราครอบแค่ตรงนั้นนั่นเพื่อน คือมันสามารถปริ้นได้หมดทั้งหน้ากระดาษเนี่ย ครอบทีเดียวเลยก็ได้ นะแต่ว่าแต่ว่าเราจะปริ้น แค่มองเห็นอ่ะเอาเป็นว่าผมจะปริ้นแค่นี้คลิกตรงนี้คลิกซ้ายทีเดียวนั่นเพื่อนไม่ต้องคลิกค้างนะ คลิกซ้ายเลือกแล้วก็คลิกซ้ายวาง ปุ๊บมันก็จะขึ้น อ่าพอเบื้องต้นเมื่อเรา บางบาง บางโปรแกรมมันจะไม่อ่านให้ติ๊กตรงนี้นั่นเพื่อนเราก็ติ๊กไปซะ fit to paper ก็ fit ติ๊กติ๊ก fit ไป ตรงนี้ center ก็คือตรงเห็นไหมตรงนี้มันไม่ center เราคลิก center มันก็จะ center ส่วนตัวเลขพวกนี้ไม่ต้องนั่นเพื่อนเพราะว่าเราไม่ได้ on scale on อะไรเราปริ้น Windows ปริ้นเพื่อออกมาออกมาดู นั่นเพื่อน แล้วก็ preview ดู อ่ะพอใจไหมถ้าไม่พอใจเราก็กด Escape ออกไป แล้วก็เลือกใหม่ แล้วก็ Preview ดู อ่า นี่ แล้วก็คลิกปริ้นเลยตรงนี้ คลิกปริ้นมันก็จะไป ฟืดฟืดไปที่เครื่องนะครับ แต่ถ้ามีมี Title Box มีอะไรเพื่อนๆก็อ่าพอครอบ Windows ครอบให้มันตรงเส้น Title Box สมมุติว่า สมมุติว่า Title Box เรามีแค่นี้นั่นเพื่อน นี่เวลาเราครอบ Windows เราก็ครอบเอาเส้น Title Box มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นั่นเพื่อน โอเค ทีนี้มาปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นั่นเพื่อนก็คล้ายๆกันนั่นเพื่อนอ่า Control P เลือกมา เลือกตรงนี้เป็น พี ดี เอฟ อันนี้เป็นโปรแกรมที่อ่าเป็นโปรแกรมภายนอกที่ผมติดตั้งแสแฝงเข้าไป แต่ว่า AutoCAD เขาก็จะมีมาให้ก็คือตัวนี้ ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ ตัวนี้นั่นเพื่อนคลิกเข้าไป เลือกเข้าไปตัวนี้ก็เลือกเป็น เอ สาม ก็ได้อ่าเลือก เอ สาม เอ สาม ลายตั้งลายนอน ตั้งก็ได้นอนก็ได้นั่นเพื่อน ตัวนี้ก็เหมือนกันนั่นเพื่อนเลือก Windows อ่ะครอบเหมือนเมื่อกี้ ตัวนี้ก็คลิกที่ Center ที่อื่นก็ไม่ไปเลือกเหมือนกันนั่นเพื่อนเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันที่เวลาเราคลิกอ่ะเราลอง preview ดู พอเราคลิก Print เนี่ยปุ๊บ มันจะขึ้นให้เราเหมือนให้เราเซฟเอกอ่าให้เลือกที่เซฟของเอกสาร ก็เหมือนเราเซฟไฟล์ Excel อะไรพวกนี้เหมือนกันนั่นเพื่อน เพียงแต่ว่ามันจะต่างกันที่เราเลือกเครื่องปริ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ตั้งชื่อสมมติว่าผมเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ บ้านหนึ่งโมเดลเซฟปุ๊บ นี่ มันก็จะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ประมาณนี้นั่นเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะเซฟเป็นรูปภาพก็ได้นั่นเพื่อนเหมือนเดิมไปที่เครื่องปริ้นเหมือนเดิมเลือกแต่เราเลือก เจ พี จี ตัวนี้นะครับ JPEG พี เอ็น จี ก็ได้นั่นเพื่อนเห็นไหมนี่เลือกสามารถเลือกได้เหมือนกัน ขั้นตอนเหมือนกันอันนี้ก็เลือกอความละเอียดที่สูงหน่อยก็ได้เลือกเลือกข้างบน เหมือนเดิม ตัวนี้เลือกอะไรอ่ะ เอ สี่ เอ สาม เหมือนเดิมนั่นเพื่อนแล้วแต่เรา เอ สี่ เอ สาม แล้วแต่เรานะครับอ่ะเลือกอะไรก็ได้ ตรงนี้คลิก Center เรายังไม่ได้ครอบ Windows นะเพื่อนมันก็เลยไม่มีจุดมันมันก็เลยไม่มีอ่าอะไรที่จะมาอ้างอิงให้มันอยู่ Center แล้วก็เลือกตรงนี้เลือก Windows คลิกซ้ายค้าง คลิกซ้ายวาง เห็นไหม แล้วก็ preview นี่ แล้วก็ปริ้นเหมือนเดิม มันให้เราเลือกที่ save save ที่เดิมนั่นเพื่อน นี่ผมเลือก save ที่เดสก์ท็อปนะ แล้วก็กด save ไป เหมือนกันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ภาพ นั่นเพื่อนสามารถเอาไปเปิดโปรแกรมตกแต่งรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนั่นเพื่อนตรงนี้มันเป็นไฟล์ J image เป็นไฟล์ JPEG นะ ส่วนตัวนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นี่ พี ดี เอฟ ก็มีหลายๆใบก็ปริ้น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 สามารถส่งต่อได้เป็น พี ดี เอฟ โอเค นั้นเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพอดแบบจากโปรแกรม AutoCAD ก็ไม่ยาก นั้นเพื่อนลองฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นั่นเพื่อนนะหวังว่าจะได้เป็นองค์ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ